ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับ เจ็ดโมงครึ่งครับพูดง่ายๆ
เราอยู่กันที่เหนือ
หมอกลง เราอยู่กันที่เชียงรายครับ อำเภอแม่
เชียงแสน
เออเชียงแสนครับ
เอออำเภอเบตงจังหวัดตะไบ
<laughs> อยู่
เชียงแสนเชียงแสนไหน
อำเภอเชียงแสน
เออ
ตำบลเบตงครับ
จังหวัดตะบี
จังหวัด
อำเภอละเงาะจังหวัดละแงะ
ศรีสะเกษครับไม่ใช่ครับเราอยู่เหนือ
ศรีสะเกษมีหิมะตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีนกบินครับนกวิ่ง <laughs> นี่ครับ เราอยู่ที่เออ เหนือนะครับเหนืออะไรนะครับโอ้ยอยู่สูงนี่เองครับ
เหนือพื้นดินไปประมาณสิบเมตร
สูงไหมครับ เราเหนือพื้นดิน อากาศโดยรอบๆหมอกลงจัด
หมอกลงจัด
ลงจัด หนาว
หนาวด้วยหนาวด้วย
โอ้ย
โคตรหนาวไอ้เหี้ยแล้ว
โคตรหนาวเลยสัตว์
แล้วถ่ายไว้ด้วย
เออ ถ่ายดีแล้ว
หนาวไหมเพื่อน
หนาวครับหนาว
ผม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 หนาวเหมือนกัน
หนาวกันครับ
แต่เพื่อนผมเนี่ยมันมันผิวผิวแห้ง
ผิวแห้งครับ
ผิวแห้ง
ผิวแห้งครับ
โอเคเข้าใจแล้วแต่แต่
ดูครับหัวนมหัวนมแห้งนะครับ
<laughs>
ครับดูอากาศโดยรอบครับ เราจะให้ท่านผู้ชมดูอากาศโดยรอบ
โคตรหนาวเลยไอ้เหี้ย
บริเวณรอบๆหมอกลงจัด
เฮ้ยมัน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 เหมือนแบบเป็นน้ำเลยเว้ยเนี่ยจับดูเป็นน้ำเลย
อืม มันเป็นมีน้ำ ย้อยเปียกมือด้วยครับโอ้เมื่อคืนเปิดเหล้าบาดมือเลยครับ
น้องเบนป่ะเฮ้ยไม่ใช่น้องเบน
เราเบน <laughs> เออบาดมือจริงเว้ย เฮียเปิดเหล้าเมื่อคืนว่าอยู่กูเจ็บมือ
ดอย
อันไดเฮียอีกแล้วมึงอันได ดู เราจะซูมให้ท่านดู
อันนั้นคือรถ
นั่นคือรถที่จอด
รถที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเฮ้ยหิมะ
ปกคง คงด้วย หิมะครับไม่ใช่หิมะครับ
อ๋อ โทษโทษโทษแล้วมีคนเดินผ่านมาสองคน
คนกำลังเดินมาครับ
เราก็ซูมเขาอยู่ใกล้ๆเออ
เราก็ซูมลงไป
นี่เป็นภาพ
นี่คือชีวิตชาวบ้านปกติครับ
เดี๋ยว
เรามาสำรวจชีวิตของพวกเขาเราเดินไปไหน
มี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 รถมาด้วยมีรถมาด้วยมีรถมาด้วย
มีรถมาด้วยครับคันหนึ่ง
รถเก๋งรุ่นอะไรเนี่ย
มันรถรุ่นรุ่นอะไรไม่รู้กับสามล้อ นะครับโอ้ย
โอ้ยตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้ว
โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
โคตรมืดเลย
ท่านผู้ชมคงจะเห็นในภาพนะครับ ว่าขณะนี้
แต่ท่านผู้ชมก็คง
เรามองไม่เห็นอะไรเลยถ้าท่านอยากมองเห็น ท่านก็ต้อง
ท่านก็ลืมตาไม่ต้อง
ท่านก็ลืมตานะครับ
ถูกแล้ว
อืม
นี่เป็นห้องเพื่อนผมครับ
อ๋อ
เนี่ย
นี่นะครับ
แต่วันวันนี้ไม่มีเกงในตากเมื่อวานจะมีเกงในตาก
วันนี้ไม่มีเกงในตาก เมื่อวานมีเกงในตาก ผมแค่ย้ำครับ ตอนแรกเราเห็นตอนแรกเราเห็นยามอยู่ตรงโน้นนะครับ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เห็นไหมไม่เห็นนะ
วันนั้นครับ
ปั๊บออกออกไปข้างนอกเดี๋ยวกูไปถ่ายให้
เห็นเครื่องบินเจ็ต เครื่องบินเจ็ตบินครับเครื่องบินเจ็ตบินเมื่อวานครับวันนี้บินจากโน่นมานี่ครับ แต่ก็ไม่เห็นละ
เฮ้ยสิไปหูต่อ
ถ่ายกู
เป็นพรีเซนเตอร์อะ
ครับตอนนี้ อากาศกำลังพอดีครับ
ครับ
ติดลบ
ครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับบรรยากาศภาคเหนือครับผม
รู้สึกผิดครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะผมมันไม่ดีครับ
เพราะ อ๋อ
เพราะผมกินเหล้า
จ้า
ผมบรรยากาศภาคเหนือขณะนี้กำลังเย็นสบายเลย อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ครับ
หมอกกำลังเย็นจัดเฮ้ยมีนกวิ่งด้วยครับท่านผู้ชมดู
จ้า นกวิ่งวิ่งไปไหนแล้ว นกวิ่งไปไหน
นกวิ่งหนีแล้วนก
อ๋อ นกวิ่งหนีไปแล้ว
วิ่งหนีไปแล้วครับ
อันนี้ก็มา
วันนั้นนะครับเครื่องบินเจ็ตบินนะครับโอ้บุ้ม พุทธเที่ยวเลี้ยวมา
สุดยอดแล้วเพื่อน
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อครับครับ
เมื่อวานมันเด็กไงครับถึงนี้เครื่องบิน
ครับครับ แล้วเมื่อวานคุณไม่ไปเที่ยววันเด็กไงครับ
เมื่อวานแหละครับอ๋อผมนั่งซมอยู่ห้องครับ
อ๋อ โอเคโอเค
เมาครับ อันนี้ก็อากาศเย็นสบายจะถ่ายคุยเลยครับ
เอามีใส่คุยผมตั้งใจถ่ายคุณ
ถ่าย เออครับผม
คุณก็พูดคุยทำไมเนี่ยไอ้
เฮ้ยเฮียโอ้โหท่านผู้ชมอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นครับผม ตอนนี้หมอกลงหนามาก รู้ลงทำเหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะ ผมอยากปลูกเพื่อนให้ดูมากเลยครับขณะนี้เพื่อนมัน
ดู สภาพเพื่อนครับผม เราตามไปดูครับ ตามไปดู
ตามมาดู
ตามไปดู
นี่ก่อนเลย นี่ใช่ครับไม่เมาครับ เมาครับยกตีนให้กูด้วย ดูอีกคนครับ อีฟ้าครับเมียมันครับ นี่อีรุครับ นี่บอกปืนครับ
ปืน
มาเมื่อคืนครับ
เฮ้ย อยากเห็นหมอกไว้ปืน หมอกกรุงเทพ
หมอกเยอะคือเลย
เด็ก
แล้วตอนนี้
อันนี้ครับ เป็นสภาพของนักบอลครับ มือโปรแมนที่สุดในในกลุ่มนะครับเนี่ย
ครับผม
นอนขดยังไงมงลวด
ตอนเรา นี่ดูนี่ครับ โอ้ไอยศทางสุดยอดนะครับไอ้ควยมันนะ ไอ้ควยมัน ปล่อยงู
ครับคู่แก่ประจำปีครับผม
ครับดู ตัวนี้ครับ เออเก่งเหลืองครับถ้าเก่งแดงจะดับแล้ว ไอ้ยศครับ ดูหน้ามันเลย ออกมาข้างล่างครับ ต่อไปจะเป็นการปล่อยควยครับ โอ้โหเห็นเลยครับท่านผู้ชมมืด มืดไม่เห็น
ฝั่ง ฝั่งนี้ครับ เป็นผู้หญิง ผู้หญิง
ลองครับ
แต่เฮียแม่งนอนเหมือนทอมชิบหายเลย
ลอง
อ่าครับ เราพอแล้วครับมาสำรวจเพื่อนพอแล้วเราไปถ่ายนี่มันมืดสุด
ลองดูหน่อยครับ
ทำไหนมืดสุดๆเลยไป
นี่ ตอนนี้ครับถือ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 
บอก แต่ที่ตามตามครับตามพิธีกรผมไปครับผม เราจะออกไปข้างนอกอีกแล้ว ไปไปดูหมอกเหนือ
นี่ครับท่านผู้ชม
หมอกเหนือครับหมอกเหนือ
บอกเรื่องจัดมาก
ตอนนี้ลงจามากครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ แต่หมอกปกคลุมเพื่อนผม <laughs> จนมองไม่เห็นลิบตาครับ
อะไรครับ
ตอนนี้หมอกลงหนักเพื่อนผมเลยมองไม่เห็นครับ
เออครับผม
ที่จริงอะเพื่อนผมผิวใส
มองมันลงจัดเลยน้องผม
ชื่อเล่นเพื่อนผมนะครับผมชื่อ
ผมโตแท้งแมนครับ
สำลี
ทำดีพ่อเลย ครับ เอ่อ อันนี้ก็ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
พยากรณ์อากาศก่อนเช้าวันนี้
เช้านี้อากาศแจ่มใสไม่น่าไปไหนเลย เออวันนี้อากาศไม่บริสุทธิ์เพราะอากาศโดนยึด
อ้าว ดูถูกอากาศแล้วนะ
อ่ะ ขณะนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว
อันเป็นอันเป็นสมควรและการละเลิก
ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับแล้วผมก็จะขอจบ
สวัสดีครับ
ผมเนี่ยผมก็จะขอจบการรายงานเพียงนี้เหมือนกัน อ้าวไม่วางอีก
เอ้าคุณ
อ่าอ่าไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่วางไอ้สัตว์
ตบพอแล้ว
สันดาน
พอแล้ว
พอครับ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 พอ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 ครับพอครับ
ไม่อยากดูแล้ว